วันนี้ผมแวะ ถ่าย ต้นกล้วยน้ำว้าให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน ต้นกล้วยน้ำว้า กำลังงามเลยครับทุกคน บางต้นก็ออก หัวปี บางต้นก็ออกเป็นเครือเป็นหวีแล้ว บางต้นก็กำลังเจริญเติบโตสวยงาม กล้วยน้ำว้าก็เป็นผลไม้ที่หลายๆคนชอบรับประทาน ออกรส หอมหวานอร่อยดีครับ ผมก็ชอบรับประทานนะกล้วยน้ำว้า ไปดูไปชมกันครับ เขียวชอุ่มสวยงามมากเลยครับกล้วยน้ำว้าสวนนี้ ดูแลได้ดีมากๆเลยเจ้าของสวน เจ้าของสวนปลูกไว้ กินแล้วก็ ขายด้วยครับทุกคนสร้างรายได้ได้ด้วย ทั้งหัวปี ทั้ง หวีกล้วยแล้วก็ใบกล้วยใบตองกล้วยนะครับ สามารถนำไปขายได้นะใบตอง สวยๆนะครับ สามารถที่จะตัดแล้วก็นำไปขายที่ตลาดได้เนาะ บางคนก็ จะ สั่ง ถ้าเป็นขาประจำ ที่เขาต้องใช้ใบตองกล้วยในการห่ออาหารหรือว่า ใช้เป็นภาชนะหรือว่าจะไปทำอย่างอื่น กล้วยน้ำว้าก็จัดเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่ เป็นที่นิยมในท้องตลาด คนชอบรับประทาน นอกจากจะอร่อยแล้วก็ยังมี ประโยชน์ สวยงามมากทุกคน กล้วยน้ำว้า เห็นไหมครับ กำลังออกหัวปีใหญ่เลย หัวปีใหญ่มากกล้วยน้ำว้า ซูมให้พี่น้องได้ดู ชัดๆบางต้นก็ เป็นเครือเป็นหวีแล้วครับบางต้นก็ ออกเป็น หัวปีแล้ว บางต้นก็กำลังเจริญเติบโตเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่กดดูกดไลค์กดคอมเมนต์ไว้ล่วงหน้า อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง AR Channel ด้วยนะครับ